ผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทยสสอุบลราชธานี ต้องขอบคุณท่านประธานครับ เรื่องเกี่ยวกับโควิดซึ่งเป็นญัตติด้วยวาจาที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปราย นำเสนอไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ก็ถือโอกาสมาพูดคุยกับท่านประธานฝากไปยังรัฐบาลฝากไปยังพี่น้องประชาชนผู้รับฟังอยู่ว่า วันนี้ถ้าผู้แทนราษฎรพูดเรื่องอื่น ก็คงจะเหมือนว่าไม่ได้ใส่ใจใยดี แต่ว่าเรื่องปัญหาโควิดนั้นเป็นปัญหาที่ผมก็ไม่ทราบว่าจะเกินเลยหรือเกินเกินเยียวยาแล้ว เรียนอย่างนี้นะครับท่านประธานครับ ความล้มเหลวของรัฐบาลเนี่ย ผม พูดไปทุกท่านก็พูดคล้ายๆกันนั่นแหละ มันไม่มีทางเห็นช่องทางไม่มีทางเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้เลย เรื่องเกี่ยวกับ บริหารจัดการ วัคซีนและโควิดมันคู่กันนะ ผมเรียนว่าเรื่องหนึ่งที่ผมติดใจแล้วก็จะเรียนท่านประธานว่าการปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง เมื่อวันที่ยี่สิบแปดปิดหนึ่งเดือนนะ ผมเองบังเอิญเป็นคนที่อยู่ในแคมป์มานาน ถ้าเทียบว่านานก็สามสิบปีแล้ว ทำโครงสร้างอย่างสูงระดับสูงก็มีระดับล่างก็มี แต่เรียนอย่างนี้นะครับว่าความเข้าใจบริบทของสบคหรือนายกเนี่ย ไม่ได้เข้าใจเรื่องแคมป์คนงานเลย พอไปปิดตูมล็อกคนอยู่ แต่ก่อนปิดนั้นประกาศล่วงหน้าเล็กๆเหมือนส่งสัญญาณ ก็กลายเป็นผึ้งแตกรังสิครับตอนนี้ ออกต่างจังหวัดกันหมดภาคอีสานไปดูแล้วถนนมิตรภาพนี่แน่นไปหมด ผมเองก็เอะใจว่าเอ๊ะตกลง ตกลงทำยังไงกันเนี่ยแล้วปล่อยออกไปอย่างนี้แล้วแล้วป้องกันกันยังไง บังเอิญรัฐมนตรีมหาดไทยจะตั้งใจพูด หรือไม่ตั้งใจพูดไม่รู้ บอกว่าก็หมดปัญญาก็ไปอยู่ต่างจังหวัด ใช้ได้ที่ไหนฮะอย่างเงี้ย แล้วการปิดแคมป์ก่อสร้างแล้วเช้ามาก็เอาทหารเอาเจ้าหน้าที่สนธิกำลังกันนะ ไปบล็อก ตกลงปิดแคมป์หรือว่ากักขัง มันเอาให้แน่ ผมเรียนท่านประธานนะแคมป์คนงานไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะเป็นที่นอน เช้ามาเขาออกไปทำงาน เย็นมาทานข้าวเสร็จอาบน้ำเสร็จก็ไปนอน เขาใช้เท่านั้นเองใครกะไหนก็ใช้นอนทดแทนกันไม่ใช่ที่อยู่อาศัยแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะปิดผมว่าท่านคิดน้อยไปหน่อยคิดไม่ละเอียดและที่สำคัญพอปิดพัวเนี่ย ผมอยู่ในทำงานโครงสร้างมานะ ไม่มีหรอกครับโครงสร้างไหนพอปิดแล้วหยุดได้พรุ่งนี้ไม่มียิ่งโครงสร้างขนาดใหญ่อย่างเขาเทพื้นใหญ่ๆทำ post-tension ใหญ่ๆนะบางทีเทเจ็ดวันหกวันยังไม่เสร็จเลย อยู่ๆสั่งเขาพัวเลยเนี่ยโครงสร้างขนาดสูงก็จะทำยังไง ผมเลยเขียนใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่ามันจะมีปัญหาวันนั้นเลย ผมก็บอกว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกันหมด เพราะว่าอะไรนะเพราะมันไม่ใช่เฉพาะคนงานคนที่เกี่ยวข้องกับวงการก่อสร้างเนี่ยเป็น ยี่สิบสามสิบ เรื่องอิฐหินปูนทรายสายไฟท่อประปาไฟฟ้า air condition ทั้งหมดมันอยู่ในนั้นหมดพอปิดคือหมดเลย แล้วสุดท้ายแล้วนะอีกสักสองอาทิตย์มาบอกว่าอีกสักสิบกว่าวันรัฐบาลเอาอีกแล้ว เปิดช่องให้เฉพาะเรื่องเช่นโครงสร้างขนาดใหญ่พวกอุโมงค์เห็นไหมล่ะครับ นโยบายแบบนี้เขาเรียกว่าคิดรายวัน ไม่คิดเป็นภาพรวมเป็นองค์รวมทั้งหมดแล้วตัดสินทีเดียวพอตัดสินอย่างนี้ไปภาพออกมาเนี่ยมันเลยกลายเป็นคนขาดความเชื่อมั่นเรื่องวัคซีนผมไม่ต้องพูดนะท่านชลน่านท่านชลน่านท่านพูดละเอียดแล้ว มันชัดเจนแล้วว่าบริหารไม่ได้การที่ปิดแคมป์คนงานเหล่านั้นล่ะครับคนงานหลั่งไหลไปสู่ต่างจังหวัด จังหวัดผมยกตัวอย่างง่ายๆจังหวัดอุบลราชธานีบ้านผมเนี่ยนะปกติก็ก็มีติดบ้าง ก็สงบเสงี่ยมกันมานานสามร้อยกว่า สามร้อยกว่าตั้งแต่เป็นปีกว่ามา หลังจากปิดแคมป์คนงานเท่านั้นนะสิบกว่าวันเท่านั้นแหละครับ อุบลถึงวันนี้นะท่านประธานนะ อุบลถึงวันนี้ ติดเชื้อทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบหกพรวดขึ้นมาเลยครับวันนี้อยู่ที่หกสิบห้า แล้วไปจากมาจากกทมและปริมณฑลอย่างที่ว่านี่แหละอย่างที่เรื่องนี้แหละ หกสิบสามครับ อุบลติดจริงๆสองฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้มัน มันเห็นได้ชัดว่าขยายไปต่างจังหวัดแล้วมันมาก มันมากขึ้นทุกวันแนวโน้มสูงขึ้นแล้วเรื่องวัคซีนขออธิบายหน่อยอย่างอุบลเนี่ยเป้าหมายจะฉีดอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นตอนนี้ฉีดได้เท่าไหร่ท่านประธานนะแปดหมื่นห้า ไม่อยากนับเปอร์เซ็นต์เลย มันมันน้อยมากอะ จองไปสี่แสนได้แปดหมื่นห้าเป็นคิดร้อยละเจ็ดของการจอง เพราะนั้นวันนี้เนี่ยการบริหารจัดการอย่างนี้มันสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ไม่เทียบแต่เดี๋ยวจะว่าแต่จังหวัดอุบลอำนาจเจริญของเพื่อนสสผมคุณดนัยมหิพันธ์ กับคุณสมหญิงบัวบุตรก็มีข้อมูลบอกว่าอำนาจเจริญเนี่ยเขาอยู่ตั้งนานนะ ตั้งหลายวันมาตั้งเป็นเดือนเป็นปีเขาติดแค่ไม่กี่คนเสียชีวิตสามรายติดทั้งหมดสามรายตั้งแต่เมษาถึงพฤษภาพอปิดแคมป์คนงานวันนี้อำนาจเจริญติดหนึ่งร้อยสามสิบหก ฉีดวัคซีนได้ทั้งหมด เอ่อสองสองหมื่นหก จากเป้าหมายสองแสนสอง ผมไปอำนาจเจริญนะท่านประธานนะเห็นป้ายเชิญชวนฉีดวัคซีนของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งพรรคร่วมรัฐบาลนะ ไปเชิญชวนเลยทั้งผู้เตรียมเตรียมตัวสมัครทั้งหัวหน้าพรรคเชิญชวนฉีดฉีดวัคซีน ทั่วจังหวัด และอย่างนี้ผมมองว่าท่านเชิญชวนแล้วท่านได้วัคซีนหรือเปล่า เข้าข่ายโกหกด้วย เรื่องแบบนี้ไม่ควรมี ในเมื่อทำไม่ได้แล้วท่านไปเหมือนไปหลอกชาวบ้านเห็นใจชาวบ้านนะ ตอนนี้ไหนจะโควิดไหนจะโรควัวระบาด ปัญหามันเลยเกิดเยอะ เรื่องนี้ผมต้องโทษรัฐบาลเลยว่ารัฐบาลบริหารเรื่องวัคซีน แย่มาก ท่านประธานนะ ขนาดว่าวัคซีนไม่ดีนะท่านประธานคงทราบข่าวเหมือนผมยังซื้อเพิ่มอีก หกพัน ล้านนะไอซิโนแวคเนี่ยอย่างนี้ประชาชนรับไม่ได้นะครับ บ้านเราเมืองเราเนี่ยอะไรที่ไม่ดีทำไมยัดเข้ามา ทำไมล่ะครับรู้ว่าไม่ดีแล้วซื้อเพิ่มทำไมไม่ซื้อเพิ่มไอ้สิ่งที่ดีๆมันผมว่าหลายท่านเขาก็คงจะมาย้ำเติมเรื่องซ้ำเติมเรื่องพวกนี้อีก
สมคิดนะ
เพราะนั้นก็ไม่อยากรบกวนเวลาสภามากนะครับผมขอขอบพระคุณท่านประธานครับสวัสดีครับ
ท่านสมคิดนะ